ครับผมสวัสดีครับผมกับช่อง DUM TV ครับเดี๋ยวนี้ครับเมื่อนี้จะไปตามติด เบิ่ง การหาปลา ครับผมของคุณยาย อุปกรณ์รถจักรยานมีสะดุ้งกับคันเบ็ด ของ ครับเราที่ไปตามเบิ่งครับผลงานมื้อนี้เราจะ ไปหาปลา เตรียมของรถจักรยาน เดี๋ยวเราติดตามเบิ่งไปกันครับแล้วถึงที่หมายค่อยเบิ่งอีกที่นะครับเด้อตอนนี้ยังบ่ฮอดที่หมายอยู่ เบิ่งว่าเพิ่นถึงที่หมายอีกไกลอยู่ ครับผมมาเบิ่งต่อครับผมยกสะดุ้งจักศอกนี่
คือ
4 ศอก
สามศอกไป
3 ศอกไป
นี่สะดุ้งที่
ยกจักบาทเลยโดนระเบิดเจ้ามานี่
มัตตลงมามันจะกินข้าวได้จักสองสามถ้วยแล้วล่ะ
โอ้ ฝนตกเบิดขึ้นบัดนี้น้ำคือไหลบ่แห้ง
ฝนอยู่ใส่มันมีฝนอยู่บ่ขึ้น
บ่มีฝนบ่ อ๋อ
แต่เมื่อวานหมดละฝน
น้อยๆเจาะๆเลยตัวนี้
ลายอยู่ประมัดประเม็น มาเป็นโมกันยกเขา
เห็นมันอยู่บ่
เห็น เดี๋ยวก็ดังลังมาก
มาเป็นหมู่ติ ปากทอ พูดน่ะยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่พุ่นน่ะ
ไปประแดกปลาน้อย
โอ้ย ไว้ไม่นัดเพิ่นมากเพิ่นก็ได้อยู่ได้ซ้ำหนึ่งปลาหน่อย
บ่ได้ลงมาว่านนี่มันฝนตก
วางฝนตกแห้งๆนั่นน่ะกลางเว้นนั่น มาบึ๊บอึ๊บโอ้
บาทละสำนี่แหละ
โอ้บาทละ แก้วบาทละขันบาทละโจก คัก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  บาทละโจกเลยตัวนี้
มันถึงเศร้าก็ได้หลายตัวหอดหมูว่านได้เป็นถังตัว
โอ้ย ถ้ามันถือแบบนี้ก็ได้หลายแล้ว
เห็นบ่เห็นยายนางบ่
บ่
พุ่นละลงทั้งหนองมะขาวพุ่นละ
พูน ลงไปพูนน่ะว่าซั่น ไปเนี่ยน่ะไปทางคุณมีบัว
ได้บัว มีสม มีหูกับลูกกับหลาน สามสี่คนลงไป สะดุ้งพี่ดอกไปหาตึกปลาซิว หันตึกน้ำมูนี่ก็บ่ได้ผมบ่ปลาอยู่ซั่นดอก จังน้อยมันกอดลงมาเอาทนบ่ เอามาทางนี้กันไหลลงทางพี่สะดุ้งผู้เดียวนี่ผู้หนึงอยู่หันผู้หนึงอยู่ข้างนี่ได้การ
ดักมันไว้ตี มันก็สลัดน้องปลานี่มันมาแล้วผมยับยับยับพุ่นน่ะ โอ้ยหมูประมัด
เอามัดลงไปปลาแดกแดกยี่คือ
เอา
บัดถึงบัดบอดนั่นแหละอันเดียว
พูดอ่ะโอ้ยยับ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 
ปลาซิวปลามัดปลาซิว คันขี่ปลาแดกปลาน้อยไปจะกินกับบักขามจังหน่อย
โอ้ยคักแล้ว หน่อยนี่ โอ้ มันเขาทาอยู่สันน้ำคลองหน่อยๆเอาเจาะ แต่พอได้ยกอยู่พอได้ลุ่นอยู่แม่นบ่ยังไง
อยู่ อยู่คนละข้างนี่ได้การอยู่
พอได้ลุ่นอยู่พอได้ลุ่นอยู่ คลองทางน้ำน้อย บรรยากาศเบิ่งอยู่ทงครับ มันยกรุ่นอีกจักบาท2 บาทครับจังจะไปตาม พิกัดมีนัด นี่ครับเป็นปากท่อสามท่อไหลลงหนองครับ น้ำอเจาะ ก็บ่ถึงอเจาะดอกว่าเอา ดอกนี่ อุ้ยแข็งแขน บาทละซ้ำนี่ก็เอาแล้วเนาะ พูดถึงว่าย่ำป่าอึดเด้ พูดถึงมันมีน้ำแกง นะครับรถครูไก่เรา ไปตกสะดุ้งอันนี้จักศอกสันนี่อยู่ทั้งรถนี่
7 ศอก
7 ศอกที่
มีนั่งดอกถ้ามีปลาใหญ่ว่าซั่น
เฮ้ย
เอาลงมาเพียวไว้ มีปลาใหญ่ละคาดขึ้นเมียเอาว่าซั่นดอก
บ่แน่เด้ดิ นั่งเอาขึ้นดีผู้เดียวขึ้นแขนเป็นหมูไหลลงมานี่
มาข้างพี่ก็ยังข้างนั้น
นะครับ
ตัวน้อย
รุ่นจักบาท น้ำเพิ่น มันมาทางพี่อีหลีพุ่น
เอามาทางพี่ไปทางพุ่นกันเนาะ
มันนั่นหู โอ้มาแล้วมาแล้วนั่น
มันต้องมันจะไหลขึ้นไหลลง บ่หมดง่ายดอก
โอ้โหหมูนี่ยังไงยังไงพุ่นอ่ะ พุ่นพุ่นพุ่น
ใหญ่แล้ว
ยังไงเลย มายังคักเลยหมูนี่
หมู่นี่ก็ใหญ่อยู่เขาลงมือขึ้นมา
มาแล้วนี่ น้อยถ่ายจังน้อยมาเอ้า โอ้ยโดงเดงโดงเดงเลย
บาดละมกละเม็ดกูตัว
คัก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 พูดอ่ะ กลัวมันงามเนาะมันสะอาดเนาะมันนั่นแบบ บ่มีหยังเลย
เลื่อนบ่คือป่าตรงป่าเต็ง
เออ คือปลาตรงบ่มีขี้เหงื่อมาเลย
เอาลงข้างพี่กันนะบาดนี่ ลงข้างนี่ทั้งพุ่นกระโยดลงมา อยู่คนละท่อนี่ได้การ ผู้หนึงเอาข้างพี่ผู้หนึงเอาข้างนั่นได้การ
น้อยๆซั่นมีปิดปากโลด โอ้พี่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 มันออกมาพี่ตัวนี้
มันเพี้ยนน้ำฟังเลย
มันเพี้ยลำฟังหมูป่า หมูป่าน้อยครับเพี้ยลำฟังพี่ หมูลำฟัง นั่นไหลลงมาหรือไหลขึ้นไหลลงมาตัวนี้เนาะ
ไหลลงมาแต่ตรงบัวน้องผุนละคือ ไหลน้ำหองออกจากให้จากหน้าแหละ
ไหลลงมาเอา เอา แดงโดงเดงโดงเดงโดงเดงโอ้ลอกนี่ก็คัก เบิดยังคำนี่มันสิบ่ได้อันอยู่บ่
เป็นถังหมดเลย
เออเป็นถังพุ่นแล้ว เฮ็ดง่ายตักเอาตักเอาเลย เอาครับเบิ่งอีกจักบาทครับผม รุ่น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 ส่วนมากเห็นเป็นหมู่บ่ เห็นเป็นหมู่
หมู่มากกันยกเอา
มันก็เฟียฟังอยู่นี่ เฟียฟัง
ไปตึกสะดุ้งบ่หรือไปหยังเด้นะ
ไปตึกสะดุ้งทั้งคันเบ็ดทั้งคันสะดุ้ง
จุ่มไปสิประสูติในฟาร์มวันได้บ่หลายแต่แม่ว่ามือ
บ่โอ
ห้องหน้าตู้จวดนู่น
มันไปกับไผแม่จุ่ม
ไปผู้เดียววัน
โอ้
ก็ไปกับวิเทียน เมื่อนั้นบ่ได้เอากุ้ง เอาอัน ปลามัดปลา นี่ยกเอา
โอ้ ครับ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 
นั่งยกหลายก็แล่นไก่สะดุ้งอยู่ด้วยวัน ว่ายกก็น้ำบัตรละเล็กละน้อย
ครับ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 โอ้
ได้นัดบ่มาตึกอยู่
สะดุ้งเราบ่ได้สะดุ้งน้อยมา
โอ้สะดุ้งห่างมา สะดุ้งพี่เอาน้ำมันนี่เอามีทนบ่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เต็ม
ได้เลยได้จะสองสามถ้วย
ก็ได้ตัวนี้ เอาเบิ่งกัน ปาดปาดปาด โอ้ ลายหมกแล้วตัวนี้ สมปลาจ้อมก็ได้แล้วตัวนี้
ได้แล้ว
ปลาแดกน้อยก็ได้แล้ว ครับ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  เสียอย่างเดียวเนาะ มันมีหุ่มตั้งอยู่นี่
นี่พันโฮมเข้ามาอยู่นี่
พันโฮมบ่กลางซั่น
พันในกลาง
เอาครับผม ตอนนี้เฮาไปตามต่อครับ ตามแม่นัดต่อ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ครับผม ครับ เอาจักบาทก่อนซั่น
เอามาใน
จักบาทก่อน จักบาทก่อน นี่ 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 มันเลาะมา เลาะมา เลาะมาแล้วนี่ เบิ่งกันนะ
เข้าในทอนบ่
มันวนอ้อมสะดุ้งเนาะ มันหู แต่ว่าก็บ่พ้นดอก เอ้า อู้ บ่จังปานใดบาดนี่ ถือว่าพอหอมปากหอมคอ ได้การ ได้การ
มันออกสะดุ้ง
ยอด ยอด ยอดครับ วิถีคนหาปลาครับผม มาแล้วครับผม เอามาตามหาคุณยายนัดต่อครับผม ว่าเรามาหาหม่องจะจอ โอ้ พอแล้วครับ พอแล้ว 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 นี่ครับผม บรรยากาศ เอ้า เดี๋ยวจังหวะเรายกพอดีครับ บรรยากาศน้ำครับ
เขียวลงมานั่ง
เขียว โอ้ ปลาขาวครับ ปลาขาว ขาวมุ่น บาดแรกบ่นี่ เบ็ดคือบ่ย้อนสันเบ็ด
มันน้ำเหี่ยอยู่ในกระติก เสียบ
โอ้ ปลาขาว
เอาอันนั้นมานำ จอกมันอยู่ในกล่อง
ครับผม จักรยานครับ เอาอยู่บ่ของ บาทละซ้ำนี่ก็คักอยู่แล้ว ครับผม ปลาขาวตัวงามเด้ล่ะเนาะ มันบ่ลงนี่ เบิ่งอีกเบิ่งอีก ลุ้นจักบาท โอ้อีไทยไงครับ ไทยแม่นี่งามขนาดเบิ่งอีไทยจะไฟฟ้า โอ้ย นี่ ตัวตึงขนาดตัวนี้ โอ้ นี่ เอา ไทยไงครับ เป็นไงเจ้าพ่อรุ่นนะ โอ้ซอดีดีนี่ มาลุ้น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  ได้เวลายก โอ้ยครับบัดนี่ใช่ล่ะ โอ้ยจังครับไปไทย สี่ตัวตัวเม่น โอ้ยคัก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 บัดนี่ มันมาเป็นหมู่บ่มันเทียมันไหลลงมาบ่
จักแล้ว
เอาลง เบิ่งบาดนี่ มันย้อนน้ำขึ้นมาหรือมันไหลลงมานำน้ำ
มันขึ้นมาแต่ฝุ่นก็มีมาแต่ฝุ่นก็มี ขึ้นมาแต่ฝุ่นก็มี แต่ทงแต่ฝุ่น
กูล่ะมันบ่อนหมูมันมาแล้วงับงับ ประสูตินะมันอาจจะมาแล่นหาสัวปลาหน่อย โอ้ นี่บาละซ้ำนี่งามเลยนี่ ตัวปลางามดี มันต้องคนไปกวนทางผลปลามันสิแล่นขึ้นมาพี่ ได้อยู่ครับถืออยู่เอาง่ายๆ พูดอ่ะเสียงสวบ ถืออยู่ถืออยู่ นี่ครับ ปลาตึกสะดุ้งมาได้ ปลาใส่ ถือว่า ครับ นี่ ใส่นี่อันนี้เป็น ปลาแก้วบ่อันนี้ปลาแก้วเหลือแล้วมันก็ขั้นตอนมันสิมกบ่ มีเฮ็ดไว้เฮ็ด นี่เฮ็ดปลาแดก ปลาน้อยปลาแดกปลาน้อยครับได้อยู่ซ้ำหนึ่งปลาแดกเฮ็ดไว้แล้ว มักคลุกเกลือไว้แล้วครับนี่คือ ปลาสะดุ้ง ของ พันเพิ่น ถือว่าพอได้กิน แต่อันนี้เลือกแรกเลือกออกมาแล้ว เอาอันนี้สะดุ้งถี่คือหรือสะดุ้งห่างคือได้
เอาสะดุ้งถี่ลง วันสิมาแล้วบ่กล้าอยู่โดน ย่านมันหลายอยู่ปลาแก้ว
ย่านหยัง
ว่ามันหั่น ครับ มันหันบ่ได้เอาลงแต่เช้า สิเอาลงแต่เช้าหั่น
ผู้ใหญ่บ้านบอกอยู่ว่า เอา มึงก็ขึ้นมาแล้ว แม่เฒ่า มึงคือบ่ขึ้นมา เพิ่นว่า
บ่มีหมู่ก็ย่านแล้ว
<coughs> บ่ได้ไปหาฮอดแม่ยายจุ๋มจ้อย เข้าไปในฟาร์มเลย ไปใส่เบ็ด นี่ครับผม ปลา เดี๋ยวเพิ่นสิหมกหรือเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง ติดตามเบิ่งเด้อครับผม ว่าสิเฮ็ดปลาแดกหรือสิเฮ็ดอิหยังครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาแก้ว ยกบาท 2 บาทว่าซั่น เพิ่นว่าสิเพิ่นเอามาหมก หมกนี่หอมใบตองแซ่บขนาดนี้นี่ นี่ครับเซียน เฮาแต่มาขึ้นมาครับ จากช็อต เตรียมเครื่องหมก นั่น นี่ครับผม เดี๋ยวละ เอามาเบิ่งเพิ่นขั้นตอนเพิ่นหมกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดกินนะครับ ตึกมาแล้วก็มาคั่วบาด เฮ็ดตากแดดบ่ คั่วหมักเฮ็ดหยังนี่
ตากแดด
ตากแดดแน่ ย่างแน่นะครับ ปลาขาวมน ปลาอีไทย
ปลาจะกินมาย่าง
ใส่นี่ ปลาตู ผลงานเพิ่นเป็นยกคราวเดียวครับ บ่โดน ส่ำสิกิน ง่ายๆครับ คั่วแล้วนะครับผม ไปเบิ่งนะครับ ได้การ ได้การ ทั้งยกเอง คั่วเอง ทำเองทุกอย่างครับ บ่ต้องใส่แสดง ตัวแสดงแทน นี่นะ หาเซียนหาปลาแท้ บ่ต้องยากไผเลยนี่ครับ นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปที่เราถ่ายมานะครับผม จาก DUM TV ครับ